สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ 11 มิถุนา 2567 ครับ ก็วันนี้ราคาน้ำยางสดอยู่ที่ประมาณ 80 บาทครับ ราคากรีดยางโค่นก็กิโลละ 30 บาทครับ เพื่อนๆ ครับ ครับ ผมลงคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นสตอรี่นะครับ เพื่อเตือนใจ เตือนเหตุการณ์ความทรงจำในปีถัดไปครับ เพื่อนๆ ครับ ผมก็ตัดสินใจครับ โค่นยาง ล้มยางนะครับ ไม่ใช่โค่น ถ้าโค่นแล้วเราต้องเอาไม้ไปขายกัน ของผมนี่คือล้มครับ ล้มยาง อายุก็ประมาณ 4 ปีครับ เพราะผมปลูกปลายธันวา กลางเดือนธันวาแล้ว 2519 นะครับ ปีนี้ 2524 ก็ตีว่า 4 ปีนะครับ นี่ครับ ใหญ่บ้าง เล็กบ้างนะครับ เล็กบ้างก็มีครับ เล็กก็ยังครับ นี่ครับ เล็กประมาณเท่านี้ก็มีครับ เพราะมันอยู่ใต้ร่มเงาของเพื่อนนะครับ มันเล็กนะครับ ที่ว่าอยู่ใต้ร่มเงาของเพื่อนก็จะเล็กเยอะนะครับ เนี่ย ไอ้ที่ตรงไหนถูกแดดดีๆ ก็ต้นเท่าท่อ PVC 2 นิ้วนะครับ นิ้วครึ่งประมาณนั้นนะครับ ท่อ PVC 1 นิ้วก็ประมาณมีนะครับ นี่ครับ ร่มเงาของเพื่อนนี่สำคัญครับ ปลูกยาง ก็ว่าจะฉีกไปหาแสงนะครับ แล้วก็ทำให้ต้นเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ เพราะไม่ได้แสงแดดในการปรุงอาหารนะครับ เพราะว่าช่วงเป็นหน้าฝนนะครับ แปลงข้างๆ เป็นโรค เขาก็จะทำให้ของเราเป็นโรคเนี่ยครับ โรคยาดด้วนมันนี่ครับ นะครับ มันก็ทำให้ใบเล่นแล้วก็จะโตในการโตนะครับ นี่ครับ มันก็เริ่มสวยดีครับ บางแถว แต่ผมตัดสินใจครับ ตัดสินใจล้มยางนี่ครับ นู่นครับ ล้มไม้ยางได้เป็นกองเลยนู่นครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี ก็น่าจะเผานะครับ หมกถ่านก็ไม่ได้ทุกบาท ไม่ได้ทุกไปครับ ขายก็น่าจะไม่ได้กี่บาทนะครับ ตัดสินใจนะครับ ไว้กอกล้วยให้วัวนะครับ เพื่อที่จะ นี่ครับ ปลูกทุเรียน ก็ยังไม่ไกลเลยครับ ความคิดของผมยังไม่ไกลเลยครับ กับเนื้อที่ของผมประมาณ 3 ไร่เองครับเพื่อนๆ นู่นด้านบนนู่นของผม ก็เนี่ยครับ ผมทำไปที่ตอน ที่สามโสดยางก็ประมาณ 20 ต้นนะครับ ทยอยปลูกมาที 20 ต้น 20 ต้นก็สามโสดยางครับ นะครับ สามโสดยาง ก็ 40 เมตร ยาว 40 เมตร ก็กว้างอัน 40 นะครับ กว้างประมาณ 20 ทีละ 20 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 40 ทำให้ทีโสด ทีโสดนะครับ นู่นด้านนู่นก็ปลูกเรียนตั้งไว้นิดนึงเลยครับ ไอ้นู่นก็งามๆ เลยครับ ใหญ่เลยครับ เป็นลูกเลยครับ ก็ปลูกพร้อมกับยาง เมื่อก่อนผมซื้อตีนะครับซื้อได้เตรียมร่องรายนะครับก็ปลูกทุเรียนในตรงนี้ก่อนครับซึ่งก็มาใกล้ทีหลัง อีกรายนึงผมก็ลงไปตรงนู้นตรงนี้ครับผมขุดเรียนออกไปปลูกตรงนู้นครับ แต่พอเนี้ยพอป้านไปที่ปีนี่ครับ เรียนมันใหญ่กว่ายางเยอะครับผลผลิตก็ ราคาก็ดีกว่านะครับแต่ว่า เมื่อก่อนนี่ตัดสินใจที่ปลูกยางก็เพราะว่าเรื่องน้ำครับกลัวว่าน้ำไม่มีนี่ครับไอ้ตอนนี้ ป้านไปที่ปีเราแก้ปัญหาเรื่องน้ำได้แล้วนะครับมีแหล่งน้ำเนี่ย ก็ตัดสินใจเอายางออกครับ เอายางออกเลยก็ เพื่อที่จะปลูก หมอนทองนะครับ ก็จะแซมน้ำดำครับ หมูตั้งกิ่งไว้สักนิดครับไหวกินนะครับไหวกินไหวกินไหวใกล้เพื่อที่สักต้น10 ต้น 20 ต้นครับ กับนัวกับการด่างนู่ กับตำไปที่ฮิตครับ ไม่มีเครื่องเลื่อยยนต์กับเพื่อนๆใจเลื่อยมือครับนี่ครับเลื่อยมือ เลื่อยกับมือเลื่อยเลื่อยไปเรื่อยครับนี่ครับเหนื่อยปักนะครับ เหนื่อยปักเหนื่อยปักหยุดก็ หนังนะครับไม่ดีทำอะไรก็หนังนะครับ นู่ครับเอาน้ำใต้ติ๊กซื้อน้ำแกงมาครับ ซื้อน้ำมัดลมมาครับช่วงร้อนๆนี่เป็นแรงดีครับ ด้านหน้านู้ก็น้องใจครับ นู่ปลูกได้สักปีได้เลยครับ มีลูกน้ำมีแต้งน้ำอยู่กับตรงนู้น นะครับตามป่าป่าภูเขาผมโตมาจากตรงนู้น1,000 กว่าเม็ดครับกับน้องชาย นะครับด้านนี้ก็มีป่าป่าภูเขานะครับแต่ไม่ได้เดินมาที่นะครับก็จะเดินมาจากกว้างนี้นึ่งต่างกันครับ ด้านบนก็คิดไว้ว่าจะปรับดินนะครับว่ายกลูกน้ำตักลูกครับด้านบนนู้นเป็นป่าปามของอีเจ้านะครับแต่ของผมก็โปรตะขึ้นไปทุ่งก็เห็นวิวด้วยด้วยกันครับเพื่อนๆครับวิวเลยวิวด้วยด้วยครับ นี่ครับ ปลูกได้ข้างหลังนู้นปลูกได้เดือนเลยครับ ปลูกตัดนะครับเนี่ยครับพอปลูกตรงนี้เต็ดก็ผมก็ลมยางตามเต้วนะครับลมตามเต้ว ทำจนว่าเต็ดตามเต้วนี่กวาดกวาดเก็บกวาดเลยก็กุดกว้างพอปลูกก็ทำตามเต้วโตไปครับ แต่ปัญหามันด้านบนนี้ก็คือเป็นป่าหญ้าก้าครับ พอตัดแล้วมันยังไม่หมดครับเนี่ยครับผมกะว่าจะกวาดล้อมมา หญ้าก้ามาแล้วก็จุดเป้าแล้วก็จีดยักตีกันครับเมื่อก่อนมันไม่เป็นหญ้าก้าครับหญ้าก้านี้คือจะเดินออกอ้ามเร็วมาครับมันแต่งไปตามดินเลยครับ ในนี้นี่4 ปีเหมือนกันครับแต่ยังเล็กมากครับโต PVC ที่วุ่น1 นิ้วก็ยังมีครับเล็กเยอะครับ ปลูกโปมันเลยครับเมื่อก่อนนี้ได้ปุ๋ยได้เหมือนกันตั้งปลาตั้งหญ้าเหมือนกันครับ นี่ครับ แต่ว่าปัจจัยหลักเลยในเรื่องของยางพาราทำไมนี่ครับก็คือโรคครับ โรคจากส่วนอื่นก้าวส่วนเรานี่ครับมันโยดมันดวน อยู่ดีๆมันก็ตายไปเองนะครับนี่ครับโยกดวนกันเหมือนมันก็ตายไปเอง นะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่เจตนาครับ เหมือนกันครับ ขึ้นมาถางโคนถางปุ๋ย ผมทำอยู่ครับ ผมเคยทำคลิปใส่ปุ๋ยอะไรให้เพื่อนๆ ลงใน YouTube ก็เคยมีนะครับ แต่ว่าผมก็เหนื่อยเรื่องยางนี่มาตั้งแต่ ม.1 นะครับ ตัดยาง กรีดยางเป็นก็ตั้งอายุ 13 ปีนะครับ ตัดเด็ก ม.1 นะครับ จนถึงปริญญาก็ยังตัด จบปริญญามาเลยก็ยังตัดครับ ตัดยางนี่เพื่อนๆ ครับ มันกว่าขึ้นฟื้นความรู้สึกมากครับ บางทีเรานอนกำลังหรอยพอดีครับ หัวรุ่งๆ หรือว่านี่ครับ ต้องยกขึ้นไปตัดยางนี่จัด ไอ้ไรมันเป็นแบบนั้นครับ ถ้าตัดยางเองไม่พรือครับ ขี้คร้านเราก็ไม่ได้ครับ แต่ถ้าตัดยางจ้างนี่ไม่ได้เลยครับ ฝนตกแต่ว่าเถ้าแก่ตัดก็ต้องตัดครับ หน้ายางอืดน้อยๆ ก็ต้องไปตัดครับ คือเหนื่อยกับยางมาหลายปีครับ ในชีวิตผมนะครับนะ ก็ว่าเราก็ไม่รวยสักทีนะครับนะ พออยู่พอกิน ผมก็ไม่ได้ดูถูกอาชีพตัดยางนะครับนะ อย่าเพื่อนๆ หาผมดราม่าแล้ว ว่าผมดูถูกอาชีพตัดยางล่ะ ผมเชิดชูแล้วก็เคารพอาชีพตัดยางมากครับ เพราะว่าเราใหญ่มาได้กับยางพาราเนี่ยครับ แต่ว่าผมว่าคือความคิดผมนะครับนะ ผมเหนื่อยมากับยางพาราก็หลายปีแล้วครับ คราวนี้ก็ลองมาเหนื่อยกับทุเรียนแลสัก 10 ปีเลยทีครับ ว่ามันจะได้ผลตอบแทนเหมือนกันไหมครับ นี่ครับ ปีนี้ก็ได้กินแล้วครับ ของผมนู่นครับ ก็ไม่เป็นไม่กี่ลูกนะครับ ซ่อนเป็นด้านล่างนู่น แต่ถ้าปีหน้าเป็นหมดนี่ก็ผมว่าแกนได้แล้วครับ ด้านหน้าด้านล่างนู่นครับ นี่ครับ เหมือนก่อนก็ปลูกใกล้ตรงนู้นครับ ที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นครับ 5 ไร่ครับ แต่มันสูงมากเกินครับ มันชันมากครับ มันชันแบบนู้นเลยครับ ผมตัดสินใจไม่เอาครับ เพราะว่าน้ำมันต้องใช้เครื่องดันแรงไป ที่จริง 5 ไร่ต้นไม้ใหญ่นู้นครับ ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังนู้นครับ ถ้าว่าเอา 5 ไร่นู้น ผมไม่ต้องล้มตรงนี้เลยครับ ไอ้นู้นก็โค่นไม้ยางออกแล้ว แต่นั่นนี่ครับ มันสูงครับ สูงมากครับ ก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้ดีกว่าครับ คิดอยู่นานครับ ตัดสินใจลังเลอยู่นานครับ แต่เมื่อเราเดินหน้าแล้วนะครับ เราเดินหน้าแล้ว เราอย่าถอยหลังครับ เดินหน้าแล้วเราก็อย่าถอยหลังนะครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทีนิดครับ เอามีแรงเองทำนะครับ ไม่ต้องออกปากคนอื่นหรือว่าไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นครับ มีแรงเองนะครับ ทำวัน 10 ต้น 20 ต้นนี่ครับ ผมบ้านอยู่ป่าพยอมนะครับ ขับรถมาไร่ที่ในโตอำเภอห้วยยอดครับ ไอ้นู่นบ้านอยู่พัทลุงครับ ไอ้นี่อยู่ในห้วยยอดจังหวัดตรังครับ แต่มันต่อแดนนั่นครับ ไปกลับก็ 75 โล แค่ 80 โลไปครับ นี่ครับ ก็มาทุกวัน ใช้มันวัน 80 บาท 60 บาทก็ไม่หมดนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ก็มาทำวันละนิด ในนู่นบ้านน้องชายเลยครับ บ้านน้องชาย น้องชายก็สวนอยู่นี่ครับ นี่ครับ ก็ทำไปทีละนิดครับ ก็ความฝันความหวังก็อยู่ที่สวนทุเรียนเลยแหละครับนะ ในวันข้างหน้า เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคอีกมากมายครับ ทำสวนทุเรียนนี่ครับ แต่เราพร้อมที่จะเผชิญกันครับ นะครับ ไม่ว่าเรื่องน้ำ เรื่องหญ้า เรื่องโรค เรื่องวัชพืชนะครับ เราต้องเจอ เราต้องเจออยู่แล้วครับ ไม่ใช่ว่าวาดฝันว่าอยากสวยหรูอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าผมก็เหนื่อยกับยางมาหลายปี ก็ลองอยากจะเหนื่อยกับทุเรียนแลสักรอบครับ สักตั้งครับ ทำคลิปนี้ไว้ ทำโพสต์คลิปนี้ไว้ก็เพื่อเป็นความจำนะครับ ในปีถัดไปว่าเราได้ทำขอนไม้ในวันนี้นะครับ ก็เอาคลิปไปลงในช่อง YouTube ให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ เก็บไว้เป็นเตือนความจำในปีถัดไปครับ ได้ดูว่าปีนี้กับปีต่อไปนี่ครับ ความเจริญแตกต่างมันเป็นอย่างไรนะครับ ด้านล่างนู้นมีบ่อหนึ่งบ่อครับ เพื่อนๆ ดำๆ ตรงนั้น ผมขุดแล้วก็ปูผ้ายาง ผ้ายางไม่ได้มาตรฐานครับ แหกหมดนะครับ ใช้รองรับน้ำไว้จุดหนึ่ง ถึงอันนี้ตั้ง 2,000 ลิตรครับ ก็ว่าจะยกมาไว้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็พาขึ้นด้านบนนู้นนะครับ จะซื้อมาเพิ่มนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ ลมของผม ลมโค่นตุ้มนะครับ ลมโค่นตุ้ม นี่ครับ หนึ่งแถว สองแถว สามแถวนี้ครับ รอบนี้นะครับ บันทึกไว้ก่อนนะครับ ก็ค่อยมาถ่ายเพื่อนชมแล้วเวลาเสร็จข้างบนนู้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้คำแนะนำ ผมน้อมรับทุกคำติชมนะครับ เอามาเพื่อเอามาปรับปรุง และก็ไม่ได้ดูถูกอาชีพกรีดยางแต่อย่างใดนะครับ ถ้าเผื่อที่คนเข้ามารับชมว่าผมดราม่าเรื่องราคายาง เรื่องว่าด้อยค่ายางพาราหลาว ไม่จริงเลยครับ ผมนี่คือใหญ่มากับยางนะครับ แต่อยากอีเปลี่ยนเล่ความท้าทายใหม่ๆ เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ